เอาละครับช่วงนี้จะนำคุณผู้ชมไปพบกับรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภัคภาควิวัฒน์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องกราบคุณครับที่ร่วมรายการ และก็ต้องบอกว่าวันนี้เราจะเปิดประเด็นกันด้วยเรื่องของวิกฤตการณ์ทางการเงินของยุโรปไอซ์แลนด์ต้องบอกว่าตอนนี้เรียกว่าเป็น collapse ไปแล้วล่ะล้มละลายทางเศรษฐกิจไปแล้วนะเรื่องของ สเปนก็ดีนะเรื่องของประเทศหลาย ๆ ประเทศที่เราพูดถึงไม่ว่าจะเป็นกรีซนะครับกลุ่ม EU ซึ่งอยู่ใน มวลสมาชิก 27 ประเทศเนี่ยไม่ต้องการที่จะชำระหนี้ให้ด้วย ตรงนี้จะมีทางออก 2 เดือน 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
มีครับ ก็คือทางกรีกเองในระยะแรกนะฮะก็คิดว่าความจำเป็นในการพึ่งพานะอาจจะไม่มาก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสามารถออกพันธบัตร
ครับ
นะแล้วก็ดอกเบี้ยไม่แพงนัก ในกรณีก็จะแก้ไขปัญหาเรื่องของไอ้ตัวหนี้
ครับ
ซึ่งในเวลาอันสั้นนะเดือน2เดือนนี้เขาต้องการไม่ต่ำกว่า 30,000 ล้าน นะครับแต่ว่ายังไม่พอ
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็ถูกกดดันจากนะฮะสหภาพยุโรปโดยเฉพาะกลุ่ม 16 กลุ่ม 16 ก็คือกลุ่มที่อยู่ในยูโรซึ่งก็ถูกกระทบโดยตรง
ครับ
เพราะเมื่อออกมาเป็นแบบนี้ก็จะเกิดมีการบีบคั้นละ
ครับ
บอกว่ายังไงยังไงนะฮะจะช่วยหรือไม่ช่วยเหลือกรีกเองจะต้องผูกพันกับข้อตกลง นะว่าจะต้องดูแลเสถียรภาพ ซึ่งนั่นหมายความว่าไอ้ที่มีการขาดดุลงบประมาณสูงถึง 12.6% จะต้องพยายามลดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ในปีนี้จะลดจาก
ครับ
12.6 หรือประมาณ 8%
ครับ
นะ 7-8% เท่านั้นเองเพื่อที่จะบีบให้ลงมาเหลือ 3% ตามข้อตกลง ที่ประเทศที่จะเข้าสู่ยูโรจะต้องดำเนินการก็คือเรียกว่า Growth and Stability Pact
ครับ
นะก็คือหนี้สาธารณะก็ไม่เกินกว่า 60%
เรียกว่าไม่ไปสร้างภาระให้กับประเทศอื่นๆในมวลสมาชิก
ใช่ครับ แล้วพยายามให้รู้ว่าเราจะต้อง behave
ครับ
ก็คือพฤติกรรม spread ของดอกเบี้ย มันสูงอ่ะ พอมันสูงปั๊บเนี่ยนะฮะในกรณีต้นทุนดอกเบี้ยมันสูงเนี่ยลำบากแล้ว
ครับ
ทาง EU ก็ดำเนินการหาทาง compromise
ครับ
เมื่อประมาณเดือนกว่า compromise โดยที่ฝรั่งเศสกับนายรอมปีซึ่งเป็นประธาน
ของ EU
ของ EU
ครับครับ
คนแรกเนี่ยนะ
ครับ
ก็พยายามที่จะหาความช่วยเหลือโดยไปคุยกับทางเยอรมัน ซึ่งตอนแรกจะไม่ให้ความช่วยเหลือเลย
ครับ
ว่าน่าจะมีการช่วยแบบหนึ่งแต่ในที่สุดก็มีการคิดว่าจะตั้ง emergency fund แล้วก็จะให้ความช่วยเหลือจาก
ฉุกเฉินขึ้นมา เป็นฟันเป็นงบฉุกเฉิน
เป็นงบฉุกเฉินที่จะมาช่วยกรีก
ครับ
แต่ปัญหาทั้งหมดก็คือทางด้านเยอรมันเองก็เกรงว่า เขาผิดรัฐธรรมนูญนะฮะรัฐธรรมนูญของเขาในการที่จะสนับสนุนให้ตั้งยูโรโดยการยอมเสียสละดอยชมาร์ก
ครับ
จะต้องเน้นคุณค่าของยูโรให้มันมีความมั่นคงเสถียรภาพเหมือนนั้นเพราะฉะนั้นก็มีกฎอันหนึ่งว่าถ้าเป็นแบบนี้นะฮะจะต้องไม่ไปให้ความช่วยเหลือกับประเทศที่มันทำให้เสถียรภาพของเงินยูโรเกิดกระทบ
ไม่ดี
ห้าม bail out เพราะฉะนั้นในกรณี
เรียกว่าไม่มี bail out package ออกไปไม่มีการกอบกู้สำหรับ
ไม่แบบว่า ใช่ครับเพราะจะทำยังไงให้เกิดตรงนี้มันก็ทำงานอยู่หนักเลยพอตอนหลังล่าสุดที่ล่าสุดออกมานะฮะ
ครับ
กรีกยอมรับแล้วว่าในกรณีต้องขอความช่วยเหลือ
ครับ
พอขอความช่วยเหลือปรับจากเดิมเลยกลุ่ม 16นะยกเว้นเยอรมันนะฮะ
ครับ
แล้วก็ยกเว้นบางประเทศ
ครับ
ก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ในกรณีของกรีกนะฮะไม่ควรจะไปขอความช่วยเหลือจาก IMF เลย
อืม
นะฮะเพราะว่ามันเสียชื่อ
อ่า
แล้วก็อาจจะไปกระทบกับเงินยูโรเพราะว่าเงื่อนไขของ IMF อาจจะไปกระทบ กับอันที่สองก็คือว่า เราควรจะช่วยกันเอง
อ่า
แต่ก็ไปติดทางด้านเยอรมันในที่สุดนะฮะ
ครับ
ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์แล้ว
อืม
นะพอเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ปั๊บข้อแรกเลย
ครับ
ต้องขอความช่วยเหลือจาก IMF
โอ้เข้าไปตกลงต้องให้ IMF
ตอนนี้เข้าแน่นอนแล้วครับเพราะว่ายูทางดังนะ
ทางยูโรไม่เอาด้วย
เป็นตัวหลักแต่ยูโรก็ช่วยด้วย
อืม
วิธีการช่วยก็ออกมาเป็นลักษณะนะฮะ bilateral
อืม
แต่ว่าการช่วยเหลือและออกมาเป็นของกลุ่มก็ได้
ครับ
แต่ว่าข้อที่2ก็คือว่าการจะช่วยอันนี้นะฮะจะต้องช่วยในลักษณะที่ไม่ bail out
อืม
เพราะฉะนั้นที่ พัฒนาออกมาในแง่ล่าสุด
ครับ
ก็คือเยอรมันมองว่าโอเคจะช่วยได้แต่ดอกเบี้ยนะ
อืม
จะไม่แต่ต่ำกว่าราคาตลาดนะ
อืม
ช่วยได้นะเพราะถ้าต่ำกว่าตลาดเท่ากับ
เออ
subsidize
เออ
เพราะฉะนั้นนี้ก็อยู่ในขั้นตอนนี้ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือECB European Central Bank ซึ่งเป็นคนที่มันดูแลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ตัว monetary policy
ครับ
นะแล้วก็เป็นส่วนที่ดูแลทางด้านยูโรด้วย กรีกเนี่ยถูกลดเกรด
ครับ
จากระดับเขาเรียกว่า A-3 ตัว
ครับผม
มาสู่ Triple B
อ่า
ซึ่งถ้าตามหลักของตัวกฎเกณฑ์ของ ECB นะฮะ Central Bank เนี่ย ตราสารที่ออกโดยกรีกจะไม่สามารถใช้เป็นหลักประกัน
โอ
เพราะฉะนั้นถ้าออกแบบนี้ตัวตราสารคนก็ไม่สนใจอะ
้ ก็เรียกว่าไม่มี collateral
นะไม่ยอมรับว่าเป็น collateral
อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นในกรณีก็ยอมแก้ไขกฎเกณฑ์
อืม
คิดว่าถ้าจำเป็นจริงๆลด
ทำไงครับ
A บอกว่าถ้าได้เป็น Triple B บวกนี่ก็โอเคแล้ว
อ๋อ
ไม่ต้องเป็น A
เออ
เพราะฉะนั้นในกรณีก็จะช่วยกรีกไม่เจอปัญหาในเรื่องที่จะออกตราสารออกบอลอะไรทำนองนี้
ออกบอลได้ อืม
มันจะต้องขึ้นอยู่กับว่าหลังจากนี้กรีกนะฮะ
ครับ
ออกตราสารแล้วขายได้ในลักษณะ spread เท่าไหร่
ครับ
และที่ร้ายกว่านั้นก็คือว่ากรีกเองต้องพิสูจน์นะว่าจะใช้มาตรการนะฮะลดในตัวการขาดดุลงบประมาณเนี่ย
ครับ
ให้เหลือ 7-8% ได้ไง
อืม
ขณะที่เรากำลังคุยอยู่นะฮะสถานการณ์ตอนนี้อาจจะบอกว่ามันก็ยังไม่จบแต่ว่าสถานการณ์ก็พอมีทางออก
เรียกว่ามี conclusion แต่ยังไม่สู่ภาคปฏิบัติก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ยังไม่สุด ใช่ครับ
แต่อย่างน้อยเรียกว่ามีทางออก แต่ว่าจะไปถึงผลสำเร็จหรือไม่นั้นคงก็ต้องจับตามองอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ต้องมาดูต่อครับก็หมายความครับ
สักครู่เดียวเรากลับมาครับช่วงนี้เราไปติดตาม SME กับคุณวิกรมกรมดิษฐ์ครับช่วงของ SME Tips ครับ
ไม่มีความสุขใดเท่ากับรู้จักและชนะตัวเอง ที่ผมเดินมาได้ถึงวันนี้ ก็เป็นเพราะว่าผมรู้จักและเข้าใจตัวเองว่า เมื่อผมมีเป้าหมายก็คือว่าผมต้องการจะเดินไปสู่ความสำเร็จ สิ่งแรกเลยครับ สิ่งที่ผมจะต้องทำคือ ต้องรู้จักตัวเองก่อน ถ้าเรามีความสุข นะในการที่เราได้ชนะตัวเอง เพราะเรารู้จักตัวเอง อันนั้นถือว่าเราเดินไปสู่ความสำเร็จ ฉะนั้นก็จะบอกว่าไม่มีความสุขใด ๆ ในชีวิตของผมที่ผ่านมานะครับ เมื่อทุกครั้งที่ผมรู้ว่าผมได้สามารถที่จะชนะตัวเองได้
ผู้ชมครับเรานำผู้ชมไปติดตามวิกฤตการเงินยุโรปกันต่อนะครับไปฟังบทสรุปกับท่านอาจารย์สมชาย ภัคภาสวิวัฒน์
จริงๆเรื่องของวิกฤตทางเศรษฐกิจและการเงินของยุโรปก็เหมือนอเมริกาโอบามา
ครับ ครับ
ก็นะฮะให้ความสำคัญกับการออกกฎหมาย
ครับ
นายกรัฐมนตรีนะกอร์ดอนบราวน์ถึงกับออกมานะบอกเลยว่าลักษณะแบบนี้นะฮะมันเป็นปัญหาของ moral bankruptcy
โอ้โห
เป็นเรื่องของการล้มละลายทางจริยธรรมต้องการที่จะให้ประชาชนนะฮะมาสนับสนุนกฎหมายที่ทางอังกฤษอยากจะออกขึ้นมาเพื่อควบคุม hedge fund ให้เข้มข้นขึ้นในเยอรมันก็เช่นเดียวกันก็ให้ความสำคัญ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสกับทางด้านอังกฤษและเยอรมันต่างก็คงจะมีเป้าหมายเหมือนกัน
ครับ
นะว่าจะทำยังไงเพื่อป้องกันวิกฤตในอนาคต hedge fund จำนวนเยอะเลยอยู่ในตลาด OTC ในกรณีนี้มีทางเดียวครับที่จะให้ไอตัว hedge fund เหล่านี้นะหรือตราสารเหล่านี้เข้ามาอยู่ในตลาดที่เป็นทางการ
ครับ
นะในกรณีได้ควบคุมได้ง่ายและมีความโปร่งใสได้มากขึ้น
จะได้ควบคุมได้ง่ายขึ้น เอา hedge fund เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ซะ
ใช่ครับและอาจจะมีกำหนดนะให้แล้วแต่แต่ละแห่ง
ควบคุมให้ได้
proprietary trading นะสถาบันการเงินห้ามตัวเองทำหน้าที่เป็น hedge fund สอง ถ้ามากไปกว่านั้นอย่าไปสนับสนุนเพื่อให้ทางการเงิน hedge fund ในการทำซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่ง
วันนี้ต้องกราบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับสวัสดีครับ
คงได้ยินได้ฟังกันชัดเจนนะครับเรื่องของ hedge fund ต้องควบคุมให้ดีนะครับช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับไปติดตามหมุนตามธรรมกับพระอาจารย์ววชิระเมธีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภัคภาสวิวัฒน์แล้วครับสวัสดีครับ
ยามนี้เมืองไทยของเรานั้นเต็มไปด้วยคนที่มีอคติในหัวใจ อคติก็หมายถึงความลำเอียง ดังนั้นเราจะต้องเตือนกันและกันให้ออกมาจากอคติที่ปิดบังดวงตาของเรา ที่ครอบงำจิตใจของเราให้มืดมิด อคติทั้ง4ประการนี้ประกอบด้วยฉันทาคติลำเอียงเพราะรัก พอเรารักใครมากๆเราก็มองไม่เห็นข้อบกพร่องของเขา ลำเอียงสองลำเอียงเพราะชังพอเราเกลียดใครมากๆเราก็พยายามที่จะทำให้เขาเป็นภูตผีปีศาจแทบไม่เปิดโอกาสให้เขาได้แก้ตัว สามลำเอียงเพราะเขาคือเรารับข้อมูลข่าวสารไม่ครบถ้วน เราก็มีทัศนคติที่สุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งไม่สามารถใช้ปัญญาอย่างเป็นกลางและสี่ภยาคติ ลำเอียงเพราะกลัว พอเรากลัวว่าตัวเองจะได้รับผลกระทบอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เลยไม่กล้าลุกขึ้นมาแสดงเจตนารมณ์ในทางสังคมและการเมืองเรากลายเป็นพลังเงียบซึ่งเท่ากับไม่มีพลัง เห็นไหมว่าอคติทั้งสี่คือความลำเอียงสี่ประการนี้พอครอบงำคนไทย ทำให้เรานั้นตกไปสู่ภาวะสุดโต่งดังนั้นถ้าเราถอดถอนความลำเอียงคืออคติทั้งสี่ประการนี้ออกไปจากใจของเราได้ เราจะต้องเรียกเอาปัญญาที่เป็นกลางคืนกลับมามิเช่นนั้นแล้วเราคนไทยจะอยู่กันไปอย่างมีความลำเอียงในหัวใจ